ป๊อก ภัสสรกรณ์ควัก 22 ล้านนะครับ ซื้อรถหรูเซอร์ไพรส์คุณพ่อ ลูกชายคนนี้ขอสานฝันให้ daddy เองนะครับทำเอาบรรดาแฟนคลับพร้อมใจสาดไลค์ให้กับสุดยอดลูกชายอย่างหนุ่มป๊อก ภัสสรกรจิราธิวัฒน์นะฮะแบบรัวๆเลยทีเดียวหลังจากได้เห็นโพสต์ล่าสุดนะครับของหนุ่มป๊อกที่เอามาแชร์ผ่านอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพถ่ายของคุณพ่อเจ้าสัวสุทธิเกียรติขณะยืนเคียงคู่รถแอสตันมาตินมูลค่า 22 ล้านบาทนะครับอีกทั้งโพสต์ดังกล่าวป๊อกยังได้เขียนแคปชั่นว่ารายละเอียดเกี่ยวกับที่มาที่ไปโดยเผยว่าเป็นความตั้งใจของตนมาตั้งแต่สมัยวัยเด็กแล้วนะครับที่อยากจะตอบแทนคุณพ่อด้วยการซื้อรถในฝันให้พ่อเป็นของขวัญเรื่องมันมีอยู่ว่าคุณพ่อของผมเนี่ยชอบรถแอสตันมาตินมากๆเรียกได้ว่าเป็นรถในฝันเลยทีเดียว เขาอยากจะเป็นเจมส์บอนด์นะด้วยความที่สมัยก่อนไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะซื้อรถเลยไม่ได้ซื้อเพราะราคารถค่อนข้างแรงพอทำงานมาเรื่อยๆเริ่มมีเงินก็ไม่กล้าซื้ออีกจนตอนนี้คุณพ่อก็ยังไม่ซื้อเพราะว่ากลัวใช้ไม่คุ้ม ส่วนตัวผมเองตอนเรียนจบอยากจะมอบเงินเดือนก้อนแรกคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันส่วนตัวผมเองตอนเรียนจบนะครับก็อยากจะมอบเงินเดือนก้อนแรกให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันก็ทำไม่ได้เพราะคุณพ่อบอกว่าเก็บไว้เถอะจะเลี้ยงอาหารยังทำไม่ได้เลยเวลาผ่านไปนานแค่ไหนรถแอสตันมาตินก็ยังอยู่ในใจคุณพ่อของผมอยู่เสมอแต่ก่อนมีแค่ตัวโมเดลที่ตั้งไว้ที่บ้านคุณพ่อเป็นผู้ให้มาตลอดให้ผมมาทั้งชีวิตตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสเดียวที่ผมจะมอบอะไรให้พ่อบ้างผมเลยตัดสินใจซื้อรถในฝันเซอร์ไพรส์คุณพ่อเอาเลยหวังว่าคุณพ่อจะชอบนะครับขณะเดียวกันนะฮะรายการ Pocky on the Run บนช่อง YouTube Mindset TV ป๊อก ภัสสรก็ยังได้นำเอาภาพบรรยากาศจริงของภารกิจเซอร์ไพรส์คุณพ่อเนี่ยมาให้แฟนๆได้รับชมกันด้วยโดยในตอนแรกนะครับเจ้าตัวเล่าว่าคุณพ่อบอกอยากให้ไปดูรถอยู่หลายครั้งว่ามีคันไหนบ้างที่สามารถนั่งได้เพราะปัจจุบันคุณหมอไม่แนะนำให้จับเพราะปัจจุบันคุณหมอไม่แนะนำให้ขับแต่เมื่อเจ้าตัวไปดูให้เสร็จสรรพก็ปรากฏว่าท่านตัดสินใจที่จะไม่ซื้อและนั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ป๊อกตั้งใจซื้อรถคันนี้ให้คุณพ่อด้วยตัวเองนะครับโดยจะออกอุบายว่าจ่ายเงินไปหมดแล้วยังไงก็ต้องเอา ซึ่งระหว่างที่ทดลองนั่งคุณพ่อได้เอ่ยปากบอกว่าไม่เอา daddy เข้าออกไม่ได้ก่อนที่จะเริ่มพูดถึงรถที่จอดอยู่ใกล้ๆกันอย่างแอสตันมาตินจนเมื่อได้ลองขึ้นไปนั่งก็รู้สึกได้ถึงความสบายและโอเคมากกว่าจึงอยากขอเวลาในการตัดสินใจก่อน